อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์พบกันอีกครั้งนะคะกับ Mk Health Station นะคะสถานีสุขภาพสำหรับวันนี้นะคะฝ่ายเภสัชกรรมจะมาชวนคุยเรื่องการใช้ยาในเดือนรอมฎอนนะคะการใช้ยาในเดือนรอมฎอนไม่ได้เป็นอุปสรรคในการที่เราจะดูแลสุขภาพนะคะเรายังสามารถใช้ยาอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะยาที่ต้องใช้อย่างสม่ำเสมอและก็ต่อเนื่องเป็นประจำนะคะกลุ่มที่เราจะพบมากที่สุดแล้วก็อยากจะให้คำแนะนำในวันนี้ก็คือ ยาในกลุ่มความดันโลหิตสูงและยาในผู้ป่วยเบาหวานนะคะเรามาดูกลุ่มแรกก่อนนะคะยาในโรคความดันโลหิตสูงนะคะแพทย์ก็จะสั่งจ่ายให้เรากิน มีตั้งแต่ขนาดเช้า1เม็ดนะคะหรือว่ากินเช้าหรือเย็นนะคะ2มื้อซึ่งเมื่อเราจะเอามาปรับในเดือนรอมฎอนนี้นะคะสำหรับมื้อที่กินมื้อเช้ามื้อเดียวเราสามารถย้ายไปกินหลังซูฮูรก็คือหลังอาหารแรกมื้อแรกของวันซึ่งเราจะกินประมาณตี 3หรือตี 4ของวันนะคะสามารถย้ายมื้อเช้าไปกินอาหารซูฮูรได้เลยค่ะ มื้อที่เราต้องกิน2มื้อนะคะสำหรับรายการยาที่ต้องกิน2มื้อคือเช้าและหลังอาหารเช้าและหลังอาหารเย็น เราสามารถย้ายไปกินหลังซาฮูร1มื้อนะคะแล้วก็อีกมื้อหนึ่งก็จะเป็นหลังละศีลอดนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ยา2มื้อเหมือนปกตินะคะ ยากลุ่มความดันโลหิตสูงจะไม่ค่อยมีปัญหาในการปรับยานะคะก็จะค่อนข้างตรงไปตรงมานะคะอีกกลุ่มหนึ่งที่เราจะมาชวนเรียนรู้แล้วก็ใส่ใจนิดนึงในการที่จะปรับยาก็คือกลุ่มผู้ป่วยโรคเบาหวานนะคะกลุ่ม สำหรับยามื้อเช้าถ้าหมอให้เรารับประทานยามื้อเช้าเราจะต้องเลื่อนยามื้อนี้กลายไปเป็นมื้อหลังละศีลอดค่ะเพราะว่าหลังจากละศีลอดเนี่ยเราจะมีน้ำตาลในเลือดสูงเพราะฉะนั้นเราจึงจะเอายามื้อที่หมอสั่งมื้อเช้ามากินในมื้อละศีลอดค่ะส่วนอีกมื้อนึงส่วนอีกหนึ่งรูปแบบที่หมอจะสั่งก็คือกินหลังอาหารหรือก่อนอาหารเช้าและก่อนหรือหลังอาหารเย็นถ้าเป็น2มื้ออย่างนี้นะคะก็เหมือนเดิมมื้อเช้าเราจะต้องย้ายไปที่มื้อละศีลอดนะคะส่วนมื้อเย็นเราจะต้องย้ายเอาไปเป็นหลังอาหารซูฮูรแต่เราจะต้องลดขนาดลงครึ่งหนึ่งของที่เคยกินปกติค่ะเพราะว่าหลังอาหารซาฮูรเนี่ยเราจะต้องอดอาหารไปอีกยาวประมาณ 13-14 ชั่วโมงอาจจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเราต่ำนะคะเพราะฉะนั้นยาที่เราย้ายจากมื้อเย็นมากินหลังอาหารซาฮูรเนี่ยเราต้องลดขนาดลงครึ่งหนึ่งนะคะอันนี้เพื่อความปลอดภัยนะคะของผู้ป่วยจะได้ไม่มีอาการ วิงเวียนนะคะตาลายหน้ามืดนะคะ หลังจากยา2รายการนี้ซึ่งก่อนที่เราจะปรับเนี่ยแนะนำนะคะให้พบแพทย์หรือเภสัชกรนะคะเพื่อที่เราจะได้ปรับยาได้ถูกต้องแล้วก็มีความปลอดภัยนะคะ สำหรับยาโดยทั่วๆไปนะคะเราสามารถรับประทานหลังที่เราเปิด ละศีลอดได้เลยค่ะก็คือจะไม่มีปัญหาอะไรในยาทั่วๆไปนะคะ สำหรับมีปัญหาอะไรอย่าลืมปรึกษาแพทย์และเภสัชกรนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีนะคะ ได้ปฏิบัติอามาลอิบาดัตในเดือนรอมฎอนอย่างสมบูรณ์นะคะ ก็พบกันใหม่ในตอนหน้านะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์